ยังไม่ได้พูดเลยเลย
เออเออโอเค
เนี่ย
ดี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 
ตัวเดียวเอง
เดี๋ยวบ้าอะไร
เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อย ผมช่วย
อีกตัว
ช่วยช่วย
ไม่ใส่เบาจัง
ก็ตก
นี่สกิลสอง เฮ้ย ฮะ วัด เป็นนี่ นี่ อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ว่าว่า
อืม ได้ละ
เฮ้ยรอก่อน แล้วแค่นี้สี่
เอาผมฝังข้างบนไม่ได้เหรอ
แกงน้ำอยู่นี่ไงรอแป๊บนึง
โอเคโอเค skill บินมันทำ damage ด้วย ใช่ เดี๋ยวความข้างล่างนี่เอาข้างบนไปเลย
เดี๋ยวตีบอสต่อรับเกตบอสรอเลยเกตบอสรอเลย
อยู่ได้ไหม
ใช่ รับรอเลย
เดี๋ยวตาย โอ้ แค่เอาเรือไว้นี่
บินมาบินมาเดี๋ยวรอ
บิน โอเค ได้แค่นี้เหรอ
เจ็บโปะไม่ทำอะไร
สกิลวงเล็กอีกอ้าว โอ้ย มันน่าจะหมด เป็นไรอ่ะ อยู่ไหนเอ่ย ส่งได้ยัง
ถึงแล้ว
ไหนส่งพร้อมกันไหม
ทำสู้ทำสู้ทำสู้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  มีสุดปะ
รู้สึกเลย อ่าเสร็จแล้ว เดินขึ้นมา ขอให้ได้ผลฟ้าเถิด
เปิด มาเข้ามา
ต้องเดินขึ้นมา
โดดกันตุกนะ เพียง ได้อะไรได้อะไร
โอ้โห
ได้อะไร ผลพร้อมไหมล่ะนี่ ผล
โห
ตอบด้วย
แล้ว เอาไปฟัง ฟังไปเลย ข้างนอกของ เนี่ย ไปซื้อของก่อนดีกว่า
ชื่ออะไร
ผ้าคลุมเนี่ย มาซื้อเปล่า อะไร ห้าหมื่นเองนะ ใช่ปะหรือว่าสองหมื่นห้า <coughs> เฮ้ยห้าหมื่นเอง
ลอง รอพักเจอ
ห้าหมื่นเอง
รอรอมาทีแล้ว
โอเค จะตีบอสไหมตีบอสไหม
นั่นเฟจะไม่ถึง
ไม่ก็ตีก่อนไง เผื่อได้ผ้าคลุมอ่ะ
อย่าเรา
เผื่อได้ผ้าคลุม
แป๊บเดียว
เฮ้ยเผื่อได้ผ้าคลุม
เดี๋ยว นาทีประมาณนี้ก็ได้แล้ว เรามีคูณสอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้ว อืม
ร้อยสามสิบพอดีแล้ว ไปตาย
เฮ็ดแป๊บ ไม่ใช่ จะนี่ดิ อืม
ตายแล้ว
เลเวล
สามสิบห้าเพิ่มมาแล้ว
เฮ้ยร้อยสามสิบแล้ว
เมื่อไหร่จะติด
ดูข้างหัวดิ
อ่ะ
ใครว่าข้างหัวนี่
ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่บอสจะเกิด
นี่คือจะตีบอสอย่างเดียวเลย
ไว
ตีบอสถือว่าคุ้มนะมันได้หมื่นห้า ใช่ป่ะ นี่
จัดอีกแน่นอน
ทำไมอ่ะ
เล่นสายดาบ
อ้าว ก็โอ้โหเปลืองจัง
แล้วค่อยไปหากระดูกเอา
บอสเกิดบอสเกิด
ปันเกิดแล้ว
ใช่
ไปอีกบอส โอ้ย
อ้าวโดนฆ่าตาย ตายอยู่แล้ว อะไรเกิดแล้ว
ไป แล้ว
ร้อยสี่แปดเอง
บอสเกิดแล้วมั้ง
อืมน่าจะเกิดแล้ว เกิด
แต่ว่า
ตีไวนะ อันนี้ เฮ้ยได้ ยังไม่ได้
เนาะ เดี๋ยวนี้
<laughs> เออไปฟาร์มก่อน อะไรวะเนี่ยขี้งกอ่ะ
ไม้จัด
ยากเกิน ไปเลย เฮ้ย ลงจากที
มาเลยน้องมาเลย
ขอฟาร์มเฟสหนึ่งกัน ขี่เรือไปดีกว่า เริ่มที่หนึ่งถูกเลย
ใช่ไหมล่ะ
อะไรอ่ะ อ่าฮะ ทำไมตัดมาถึงที่เวลร้อยเก้าห้าเนี่ยนะ
ได้อยู่
โอเค
ต้องตายแล้วก็ได้ได้แล้ว
ใช่ อืม รับ quest แล้วก็ไปต่อ
หน้าจออะไรทุกอย่าง
แล้วก็ ใครที่ชอบ อี พี สาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารต่างๆ บายครับ